เบื่อแล้ว มันใช่เหรอกิ๊กอะ
ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยคูณสิบโอ้โห เฮ้ย
เอ้า
ขอ
ยังนี่
ขอ โอ้ หุย
อ้าว
คูณสิบ
เจ๋งมะล่ะ
เจ๋งมากเลยลูก
แค่ลองกดนิดเดียวเองมันก็ได้แล้วอะ แค่กดนิดเดียวเองนะ แค่กดนิดเดียวเองบักเก็กมันมาเลย คนเจ็บ มาเฉยเลย ได้กี่บาทบักเก็กอะตอนเนี้ย ฮะ
อืม
สี่สิบ บักเก็กได้กี่บาทเนี่ย อือ
ต้องขึ้นแล้วจังหวะเนี้ยโอ้โหไม่ขึ้นว่ะ สวย สี่สิบ
อีกแล้ว เอายังนี่ อ้าว
หลอกเราเฉย
เกือบเต็มแผง ขาดไปแค่อันเดียวเอง เอา
หลอกอีกแล้ว
แล้วก็ต่อยเลย มันมีอันใหญ่สุดกับอันเล็กสองอัน ทำไมต้องทำเกมมาให้โกงแหละ
เฮ้ย คูณสิบมาอีกแล้วคูณสิบมาอีกแล้วสองร้อยสองร้อยสามร้อยสามร้อยสามร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
ขอกด
เท่าไหร่ โอ้โหสี่ร้อยแล้ว super mega win
กดได้เปล่า
โอ้โหแปดร้อย
อุ้ย
แปดบาท
เมื่อกี้หนูกดไปครั้งหนึ่งมันได้อ่ะ
เนี่ย ดีนะไม่มาวาย
เมื่อกี้หนู
ข้างหน้า
หนูกดไปครั้งหนึ่ง
แปดร้อย
เมื่อกี้หนูกด
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
เมื่อกี้ จำจำตอนเมื่อกี้ได้หรือเปล่าที่หนูกดครั้งหนึ่งแล้ว มันมาสิบอะ
เออน้องเอวายก็ได้คูณสิบ
คิดจะคิดลองคิดจะลองกดเอง นึกว่าไม่ได้ที่แท้ได้ กดรัวๆเลยเหรอ speed ไปเลย อะ speed ไปเลยไปกิ๊ก
อืม
ผักยังไม่พออ่ะ
ลงทุนอีกร้อยหนึ่ง
อุ้ย นี่
แดกก็ได้สัตว์แดกก็แล้ว แดกก็แล้ว พลอ